ไทยลูกก็เลยบ่ไปนำหมู่
สวัสดีครับ
FC
เจ้ามาอาบน้ำแล้ว
ผม สวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะครับเนาะขี่มา
ลูกตั้งมาจะเตะบอล 2 โมงกว่าไม่สิอาบเลยกินข้าวจะออกไปเตะบอลเลย
มื้อนี้ก็ขี่มาตามเลขซอง เงินล้านของพ่อแต้มเลขซองบนล่าง
จะตอนค่ำ
วิ่ง 4กับ 7 เข้าทั้งบนทั้งล่าง
จะไปรำบวงสรวงนี่แหละ
ส่วนจับคู่ก็เข้าตัวกลับคือ 64 เลขออก 64พ่อแต้มให้ 46 เลขซองเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขวิ่ง 4 กับ 7 เข้าทั้งบนทั้งล่าง 7 ขึ้นบน 4 ลงล่าง เอาก็มาตามกัน ปิวไปละคุณ
อืม
พ่อแต้มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผม
ที่มาตาม เลขซองเงินล้าน จับคู่กับเขาเลขวิ่งกับเขาบนล่างนะพ่อแต้มเนาะ
เอาแล้วบ่ เออ
เอามาตามกัน
มาแล้วหวดนี้มาแล้ว
งวดนี้ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
สดสดร้อนร้อน
สดตัวนอนเลย วันที่1 ธันวาเนาะ
ถือว่าเก่งอยู่เด้เนาะเขาตัวเน้นเขาตัวเน้นเนาะ
อืม
ถึงที่เขาตัวกลับก็ถือว่าตัวเน้นก็ถือว่าแม่นอยู่เด้
วิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างนี่
วิ่งกับเขาบนเขาล่าง
อืม
ทั้งจันทั้งสี่ทั้งเจ็ด
เอาไปทั้งนั้นเบิ่งกันแน่
บ่เพิ่นเห็นอยู่ดอก เพิ่นเห็นเพิ่นฮู้อยู่ FC ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นรู้จักแม่นบ่เบิ่งหลักฐานของเก่าเพิ่นก็ฮู้คือเก่า ผู้เพิ่นติดตามเฮา
ว่าที่มันสิหาอยู่ว่า
ไปกินของหลายอย่าง บ่ได้ลูกกิน บ่มีกินแม่เกิดมาใส่ปู ลูกปูนหัวกับจ้า คือเหมือนเดียว
เอาเห็ดไม้มา
เราก็เป็นอย่างเป็นที่กัน
เอามาเบิ่งไปนำกันมาวิเคราะห์ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มเกลือต้ม
อยากว่ะ มันมาม่าตรงไหนเป็นต้นไม้แบบเรือทาง
ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
ขึ้นไหนมากมันขายกระเทียมของเรา
หวยซองงวนล้านงวดนี้เป็นไหมา
กินแบบอันสเปรย์เนาะ
บนเป็นบนล่างคือเก่านั่นล่ะ
บนล่าง
อืม
แต่ลูกก็บ่อยากกิน เป็นแบบคุกน้ำเลย อันนี้นะคะอันนี้
เดี๋ยวคน แม่หมูกับมาไทย ประกาศมาพอดีเราซื้อโลนึง
อ๋อ
150เราแบ่งครึ่งแบบกินของว่าแซ่บบ่หวาน มันต้องต้มใส่น้ำตาลใส่ว่า ก็ไปมาน้ำกะทิ
หมูหมูมันเป็น
น้ำตาลลงส่ง
หมูมันเป็นแดง อันกลมๆเขียวๆอันนี้เป็นแดง
มันบ่มีมันอึด เพิ่งเราก็บ่ทันเบิ่งหรอก ประกาศมาแล้วก็ตกใจ
จับคู่เขาแต้มให้เลขวิ่ง
เรียกวิ่งดีวิ่ง
เลขวิ่ง
ถ้ารถคันแดงๆ ขายข้าวบาทแซ่บมากเลย อยากกินสันคันแดงๆเราไปซ้อม
สีส้ม5 กับ 0
รถไม่เราถามว่า
5 กับ 0โอ้กูจัง
งามเนาะ
อาบเนี่ย
งามมานำกันได้เด้แม่นบ่
ได้
มานำกันได้แม่นบ่
เคยมานำกันอยู่
เสียงดังฟังชัด
บ่หยังดอกก็สิถามเลขมันงาม เลข50ก็งามอยู่เด้
แต่ว่าก็บอก FC นำ
บอกแบบใด เลขมาด้วยกัน
มันเคยมานำกันเด็ก
อ๋อเลขมันเคยมานำกัน
เคยมานำกัน จับคู่
เสียงดังก็อีหมูอยู่
53
มันขึ้นอีหมูสิขาลูกว่า หมูสิอยาก
53
ไม่กินยามาให้มันหิว
54
เหยียบข้อลูกใส่พื้น เขาเลยเขาไปเอิ้น แม่ใหญ่แม่ใหญ่พ่อยแม่ใหญ่มาออกมาให้แม่ป่านมา ได้ยินเสียงป่าแม่
57
แม่ป่ามันขาลูกตายแล้วมัน ตายแล้วบอก
สี่หางคือเก่า
ลูกมันก็บ่เอิ้นแม่มันเอิ้น
วันนี้หลักศูนย์
ยายเฒ่านี่แม่ ยายไปแต่งหัวหัวอยู่ข้างทาง ยายก็กินข้าวเป็น ยายมันก็เป็นอยู่นี่มันก็หัวแตกมันก็ ตายไปที่ คนนี้ฉีกผม
03 04
ตายไปข้าง
07
เดี๋ยวหาเป็นด้วย
อ๋อ09โอ้จะ50นี่บ่จับให้เนาะแต้ม
บ่
เพราะว่าให้จับเอา
เพิ่น ให้จับเอาแต่เขา
อ๋อ
FC มัก50นี่ก็เอาได้เพราะว่าเลขซุมนี้เคยมานำกันนะครับ อันนี้เพิ่นให้มาจั่งซี้เขาก็จับไปจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
จับตามกัน
จับตามเพิ่น
นี่กี่ฝืนธรรมศาสตร์บ่ได้
ฝืนธรรมชาติบ่ได้
แต่ว่าคันพี่น้องมักก็จัดได้นี่5005เนาะ
แม่น แต่ว่านั่นบัดนี้
เที่ยวถึงมาก
ส่วนตัวพ่อแต้มมักเด้อ
ว่าแห้ง
สิมักหลักห้านี่หลายกว่าห
หลักศูนย์
ลักศูนย์ มานี่สิเน้นส่วนตัวเนาะ FC เนาะพ่อแต้มเน้นส่วนตัวให้เด้อ แต่ว่า FC มักตัวใดก็จับออกก็ได้แต่ว่าส่วนตัวพ่อแต้มมัก
57 59
หนูมันกับพ่อมันอยู่กับซี
สี่หางนี่สี่หาง
มัน เหยียบร้อยเหยียบ
งวดที่แล้วก็เน้นสี่หาง งวดที่แล้วก็เน้นสี่หางกัน
ก็งวดที่แล้วฟันหลักสี่เนาะ
อืม
ที่จริงเรามักหลักห้าเด้
อืม
งวดนี้มักหลักห้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ หีฮาว
FC นี่คือเลขซองเงินล้านเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เคยเห็นนะ FC เข้า ตกกลับเนาะครับ46เนาะแต่ว่าเลขมันออก64งวดนี้พอเตรียมได้มาก4นะครับก็ไปตามนี้อันนี้พอเตรียมมักส่วนตัวนะครับเด้อในเลขครูบาอัน
ของแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้พอเตรียมเนาะครับเนาะแต่ว่า FC มัก0ก็เอา0ก็ได้มัก5ก็เอา5แต่ว่าส่วนตัวพอเตรียมมักคือ5หลัก5นะครับ
บ้านลงอ่ะบ่ายสองสิลง
ก็มีตัวนี้ตัวหนึงนาเรียน5 4นี่
สองเด้อ
54
ไม่น่าจะมาด้วยกันนี่5กับ4นี่
ของเวลานี่สิ
นะครับ
เขาอยากเกี่ยวของ
พอเลขบนของพ่อแต้มสูตรหนึงมันได้4กับ5
บ่
คือสิมานำกันกับบ่จักแล้วว่า เมื่อกี้มันได้8กับ9มานำกัน
เงินแปดเก่ายังมากันได้
อันนี้ก็เฮาออกไปตามนี้ตามเพิ่นให้มา
ก็บ่ต้องไปตัดของเพิ่น
บ่ต้องไปตัดครับเพียงแต่ว่าพ่อแต้มเน้นซื่อๆเน้นส่วนตัว ครับ
มาแล้วมาแล้วป่านนี้เล่ามาแล้วว่าติ
จะปิดหรือเปล่า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้ออันนี้ของ วันที่16พฤศจิกายนนี่วันที่1ธันวาคมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เป็นหยัง มันฝนอยู่
บนล่างเลขซองเงินล้านบนล่าง เลขวิ่ง5กับ0จับคู่ 53 54 57 59 03 04 07 09ส่วนตัวเน้นของพ่อแต้มก็มี7เอ้ย5 7 5 9 0 7 0 9แคปหน้าจอแล้วครับเด้อมากระตามมากระพานเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรคนเดิมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม